สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ Port Authority Bus Terminal ใน New York City นะครับ ก็มารอรับเพื่อนจากนิวแฮมเชียร์นะครับ ซึ่งเธอเนี่ยนั่งรถบัสมาใช้ระยะเวลาประมาณ หก ชั่วโมง แล้วก็นี่จะเป็นครั้งแรกในการมานิวยอร์กซิตี้ครั้งแรกของเธอนะฮะ เราจะมาต้อนรับเธอกัน มาแล้วค่ะ ยินดีต้อนรับสู่นิวยอร์ก
สวัสดีค่ะ
ย้อนกลับไปก่อน
Go back
Metro
Metro card
แล้วก็ refill
Refill your card
ใส่การ์ดเข้าไปตรงนั้น ตรงนี้สีเหลือง ตรงสีเหลือง
ต้องสี
ตอนนี้ก็อยู่กับมนัสพรแล้วนะคะ มนัสพรมานิวยอร์กเป็นครั้งแรก รู้สึกยังไงบ้าง อารมณ์ครั้งแรก
หิวข้าว นั่งรถนานมาก
นั่งรถกี่ชั่วโมง
นั่งรถมาห้าชั่วโมง แต่ว่าแบบแสงสีในเมืองเยอะมากผู้น่ารัก
ก็อันนี้เป็นการมาครั้งแรกของมนัสพรนะคะ แล้วก็ได้กินการ์ดมาสิบปี ไม่เคยมานิวยอร์กเลย อยู่อยู่สหรัฐอเมริกามากี่ปีแล้วนะ
อยู่อเมริกามาเกือบสองปี
อยู่อเมริกามาเกือบสองปีแล้ว ยังไม่เคยมานิวยอร์กซิตี้ อันนี้คือมาครั้งแรกของมนัสพรนะฮะ ก็จะเป็นการผจญภัยกับไหมกับพอสเมนไหมกับนิวแฮมเชียร์ไหม
วันแรกรู้สึกว่าชอบชนบทมากกว่า เพราะว่าผู้คนมันไม่พลุกพล่านเท่านี้
ยังยังไม่เห็นความเป็นเมืองที่แบบศรีวิไลของนิวยอร์กแต่แกอาจจะชอบก็ได้นะมนัสพร ก็ตอนนี้ก็คือจะพาเพื่อนกลับไปที่บ้านก่อนเนาะไปเปลี่ยนชุดไปอะไรก่อนแล้วเดี๋ยวพามาตะลุยในเมือง
มากี่วันคะ
กระเป๋ากระเป๋าใบใหญ่มากเลยนี่มากี่วันคะมนัสพร
หนึ่งปี เอาชุดมาเอาชุดมาถ่ายก็หนึ่งวันก็จะเป็นชุดเช้า
ชอบนิวยอร์กมากกว่า
ชุดกลางวัน ชุดเย็น แล้วก็ชุดตอนคืน
อ๋อยนี่มาพร้อมมาก
ถัดไปเยอะๆ เทรีสันติภาพ
อะไรนะอีกรอบหนึ่ง
เซ
เทพีเสรีภาพ
เทรีสันติภาพเขาเรียกว่าอะไรนะภาษาอังกฤษ
Statue of Liberty
Statue of Liberty Statue of Liberty
มนัสพรก็อยากไปถ่ายรูปกับ Statue of Liberty เนาะก็เดี๋ยวจะพาไป
อากาศดีพรุ่งนี้จะเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้ก็กำลังจะพาเพื่อนมนัสไปทานอาหารที่ไชน่าทาวน์นะคะ อยากกินอะไรคะมนัส
ข้าวเหนียวหมูปิ้ง
เฮ้ยมีเหรอ
ไม่มี
ไม่มี วันนี้เราจะพาไปกินซุป dumpling แล้วก็พาไปกิน
อยากกินอาหารจีนบุฟเฟ่อยากกินแบบขนมจีบอะไรอย่างนี้
เอ้ยต้องไปลองมี
มีปะวะ เออ
ขนมจีบแล้วอะไรอีก ขนมจีบซาลาเปา
อะไรที่มันเป็นจีนจีนขนมจีบเป็ดปักกิ่งแล้วก็คิดไม่ออกอ่ะประมาณนั้นอ่ะเออดูการแต่งตัวด้วยคือแบบว่าโทนจีนมากค่ะ
ได้เลย นี่ ดูชุดของมนัสวันนี้นะคะ ร้อนแรงแดงจี๊ดไปพี่หมูมาแล้ว แกไปนั่งหน้าเลย
แกนั่งหน้าสิฉันนั่งหลัง
มีพี่ใจดีขับรถมาให้พวกเรา นั่นก็เดี๋ยวอีกประมาณสัก ยี่สิบ นาทีก็จะถึงไชน่าทาวน์นะครับ เราก็จะไปหาของกินอร่อยๆกัน
โอ๊ยเราไม่ได้อ่ะ
ตอนอยู่ที่ไหนครับนัสพร
ร้านกุ้งถัง
เราจะกินกุ้งถังกันใช่ไหม โอเคปะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ร้าน The Boil นะครับ ก็เป็นร้านซีฟู้ดนะฮะที่เขามาเป็นในรูปแบบเออเป็นถัง ซึ่งเราก็ต้องใช้มือกิน แล้วก็อาจจะให้ดูชื่อร้านนะฮะ The Boil วันนี้เราสั่งอะไรไปมนัสพร
สั่งกุ้งถังค่ะ
อือฮึแล้วก็อะไรอีกหอยด้วยใช่ไหม
สั่งกุ้งกับหอย
ใช่อย่างละหนึ่งโลหนึ่งพาว
ใช่อย่างละหนึ่งพาว
ใช่ ก็เดี๋ยวมารู้กันนะว่าจะอร่อยหรือเปล่า
ใช่
คือจริงๆจะพาเพื่อนไปกินเอ่ออาหารที่ไชน่าทาวน์เนาะแต่ว่าพอดีเดินผ่านร้านนี้แล้วก็ได้แนะนำว่าเนี่ยต้องมากินเลยนะกุ้งถังร้านนี้อร่อยมาก ก็เราก็เลยมาหยุดที่ร้านนี้ก่อนเป็นร้านแรกนะฮะ เดี๋ยวเราจะมา ดูกันว่าอร่อยสมชื่อไหม Hello, mate. Thank you
ก็ต้องใส่
ก็ตอนนี้อาหารมาเสิร์ฟแล้วนะครับ ก็คือมีกุ้งซอส garlic ตัวนี้นะคะ แล้วก็มีตัวที่เป็นหอยที่มากับซอส special ของทางร้านเขาจะ
หาไม่ไหม
Enjoy, guys. Thank you
แค่นี้เหรอ
เราจะพอน่ากินหรือเปล่า
น่ากินมาก แค่นี้เหรอ เราก็ไม่มีซอสอะไรมาใส่เหรอ
นี่ ใช่เขาใส่ซอสไปในนี้แล้ว
อืม
ใช่
ขอชิมอันนี้ก่อนละกัน
มีเนื้อหอยหรือเปล่าในนั้นอะ
ไม่มีอยู่ในน้ำซอส
อ๋อเหรอ เป็นไงซอส ใช้ได้ไหม
โอเค
อันนี้คือซอสของ special ของทางร้านนะ
อืม
ลองชิม garlic สิ
ใส่มีสองค่ะใส่ขอ flavor ใช่ไหมสองรสชาติ
ใช่สองรสชาติให้ลองชิมดู
อันนี้คือ flavor
อืม
ในคอมเมนต์ทางร้าน
อืมอันนี้ลองชิมนะแกะหัวกุ้งโชว์หน่อย อืม เป็นไงบ้าง
เราชอบซอสนี้มากกว่า แต่วันนี้ก็เป็นแบบว่าครีมครีม
อือฮึ
creamy
อืม
อืม อันนี้ก็แบบเผ็ดๆอืม
อืม ใช้ได้เนาะ อันนี้ลองแกะเนื้อมา
เฉียร้อน
โอ้ยควันขึ้นเลยอ่ะ
ร้อนสัตว์
จริง ๆ แล้วปกติแล้วเขาจะมากับข้าวด้วยนะ
อ้าวเหรอ
เออ แต่ตอนนี้เขาไม่ให้แล้ว เขาให้เป็น side แทน
เปลืองเปลืองงบนี่ไงมีข้าวไงข้าวโพด
มานัสร้าน The Boil เป็นไงบ้าง อร่อยไหม ชอบซอสอะไรมากที่สุด
ชอบซอสสองซอสเลยอร่อยมากอืม
เดี๋ยวเรากำลังจะไปกินอะไรกันต่อดี เราไปกินเอ่อ อยากกินอะไรต่อ
ชนะทาว
ไชน่าทาวน์ที่กินอะไรดี ขนมจีบ
ไม่รู้อะคิดไม่ออก
pork bun เรามี pork bun ที่แนะนำ pork bun อร่อยมาก
คิดไม่ออกเพราะว่าตอนนี้คือแบบว่าพุงป่องมากขอเดินย่อยก่อนสักพักหนึ่ง
แล้วก็มีร้านไอติมนะที่ต้องกิน เป็นไอติม homemade ที่แบบว่าเหนียวและอร่อยป่ะเดี๋ยวเราจะไปกันต่อที่ไชน่าทาวน์
ขาใหญ่ไหม
มานัสเปลี่ยนชุดแล้วเหรอ
Yes ไหนทางค่ะ